เราเว้าแล้วก็บ่ได้เชิงด่าเชิง เว้าให้ด่ามาอิหยังดอกแต่เราก็ถามมาแล้วก็เว้าถามมาข้อยก็สิตอบเพิ่นพี่น้อง เพิ่นถามว่า พ่อแม่นี้ต้องจัดแจงหาให้ลูกหมดทุกอย่างใช่ไหม ต้องตามใจทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ต้องตามใจทุกอย่างให้เขาติดเป็นนิสัย ถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นไปเขาเป็นสาวแล้วจะมีครอบครัว พ่อแม่ก็ต้องไปหาแต่งผัวให้ใช่ไหม อ่าต้องไปหาแต่งผัวแต่งอะไรให้ใช่ไหม บ้านนี้เวลาเพิ่นมาในทำนองนี้พี่น้อง เอา ให้พี่น้องฟังนำกันนะพี่น้องได้ยินนำกันเบิดเนาะถ้าคอยไปตอบคอมเมนต์เนาะแล้วยังบ่พอเพราะว่ารู้แค่เล่าเนาะความเห็นแบบนี้เขาเลยบอกให้พี่น้องฟัง
อืม
อันนี้มันบ่เป็นการแนะนำมันเป็นการเว้าใส่อู้ลมแห้งอีหลีพี่น้องยุ่งนอกบ่ได้เลยมื้อนี้นะ
ไปไปบ่ได้นะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยมันอันตรายถ้าเกิดมีฟืนมีไฟมันลามเจ้าของเฮือนไปอยู่แบบนี้
อืม
ไม่กระที่กระแดง
เออ อ่าพี่น้อง คอยว่าฮอดแล้วแล้วมื้อนี้ ไอ้บ่เรื่องลมแห้งนะมื้อนี้ลมแห้งอีหลีแห้งคักอีหลีมื้อนี้
มันไม่นี่ลูก ขนมกินอะไรเลือกเอา
ไปไสก็สิบ่ได้เลยล่ะพี่น้องต้องเฝ้าเฮียนเลยล่ะ
กินอะไรลูก
บ่เบ็ดเผาขยะข้อยก็ต้องรีบดับเลยคนเฝ้าเลยเด้
เอาไหม เอาไหนคะ
ขยะข้อยก็เผาก็ต้องเฝ้าแล้วก็สายน้ำไว้ทั้งข้างเลย ลมมาพร้อมสิฉีดน้ำตลอดถ้าข่อยบ่เผาเนี่ยมันปลิวพี่น้อง
เอาไหนนี่เอานี่ป่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเราก็ตื่นมาก็ไปหาเก็บรอบสวนเลย หนึ่งมันปลิวลมเนี่ยแล้วก็แดงน้อยกัดเล่นเนี่ยต้องเผาเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องยืนเผาเอา วันนี้ก็เลยอยากบอกพี่น้องว่า ประเพณีไทยประเพณีลาวเฮาน่ะ ผัวมาแต่งเมีย บ่แม่นเมียไปแต่งผัวเนาะ ในโลกนี้ก็มีอยู่แบบประเภทประเภทแบบว่าแต่งผัวให้ลูกเนี่ยเนาะ แต่ว่า ประเทศไทยลาวเฮานี่เขาเจ้าให้ผัวมาแต่งบ่แม่นให้เมียไปแต่งเนาะ ข้อยเข้าใจเราก็เว้าใส่น่ะแต่ว่า มันก็จั่งใดล่ะแบบสิเว้าใส่กันแหนกันแหนงกันแฮงเนาะกันแหนกันแหนบ่เขาเอิ้นพี่น้อง ก็ยิ่งใหญ่กันแล้วไหนก็บอกว่าโตๆกันแล้ว เจ้าถามมาบัดนี้ข้อยก็ต้องตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าโตขึ้นมาก็ต้องหาแต่งผัวให้ลูกน่ะสินะความหมาย บอกคือยังว่าเฮานี่เหมือนแบบบ่จักหยังเลยนะ คนเฮา
คนที่คอมเมนต์นะมันบ่ฮู้จักที่
อืม แม่น
เขาสิไปแต่งเขายังเขาโตแล้ว
ข้อยมองในแง่ที่ว่าเจ้านี่บ่ทันโลก
อันนี้เขายังเล็กอยู่เราก็ต้องจัดแจงให้เขา
อืม เออ
ถ้าเขาโตแล้วเขาทะลุนิติภาวะแล้วเราจะไปยุ่งอะไรกับชีวิตเขาเขาจะมีครอบครัวมันก็เรื่องของเขา
แม่น เราเว้าแบบเรา เว้าแบบบ่ได้สนใจประเพณีเฮาเลยเดะตามที่จริงเราบ่ให้ความสำคัญกับประเพณีไทยลาวเฮา
มันปัญญาอ่อนเนี่ย
เออ เจ้าดูถูกประเพณีบ้านเฮา เจ้าบ่ให้ความเคารพต่อประเพณีบ้านเฮา ประเพณีบ้านเฮาต้องศักดิ์สิทธิ์เด้เฮาต้องให้ความเคารพบ่แม่นเจ้าอย่ามาเว้าเล่นเว้าหัวแบบนี้เว้าหัวเว้าเล่นบ่ได้มันผิดบ้านผิดเมืองคือกันนะ เออข้อยสิบอกเจ้าไว้ซะ เจ้ามีแต่เว้าให้พวกข่อยคันข่อยสิตอบเจ้าข้อยก็เว้าคืนให้เจ้าคือกัน ข้อยว่าเจ้านี่ลืมประเพณีบ้านตัวเองหรือว่าเขาเอิ้นว่าคนลืมชาติเจ้าของ หรือว่าคนลืมตนคนแบบนี้พี่น้อง การที่มาเว้าให้คนอื่นว่าหาแต่งผัวให้ลูกเจ้าโลดนั่นสินะ ข้อยมองว่าเจ้าลืมประเพณีเจ้าดูถูกประเพณีบ้านตัวเอง สงสัยเจ้าสิไปมักประเพณีประเทศอื่นก็เรื่องของเจ้า แต่ว่าข้อยยังยืนยืนหยัดประเพณีไทยข้อยสิสอนลูกสอนหลานข้อยให้ให้ฮักประเพณีบ้านเจ้าของ ฮักวัฒนธรรมบ้านเฮาศาสนาพุทธก็ต้องนับถือพระนับถือเณร อืม นับถือธรรมะเนาะ เอ่อใส่ธรรมะในการดำเนินชีวิตข้อยมองว่าเจ้าเป็นคนบ่จักหยังเอาให้ว่าจั่งซั้นซะ อืมแล้วเจ้าจั่งเว้าแบบนั้น ป้าพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้ลมแห้งแห้งพี่น้อง เอาไปเตรียมสายยางเลยเดี๋ยวนี้ คันบ่เผามันปลิวพี่น้องเอ้ย ต้องเผามัน เผาแล้วมันก็บ่มีแนวปลิว สาวมลบัดเอาซุ่มผักซุ่มหยังใส่ในถุงนำ จึงได้เคลียร์ออกมันเผาบ่ไหม้เท่านั้น บ่ไหม้แต่ถุงพลาสติกมันยังบ่ได้ปลิวพี่น้องเอ้ย วันนี้ลมขนาดเลยพี่น้องมึงเนาะ ลมแห้ง สวัสดีครับพี่น้องครับ
เรียกแม่
มาพี่น้องมา
แม่จ๋า
มากินข้าวแซ่บๆน้ำน้องมานา
เรียกแม่จ๋าสิคะ แม่จ๋า
มันก็ได้เมนูเด็ดเพิ่นที่เก่าหั่นล่ะ
มานาเรียกแม่จ๋าแม่จ๋า
ได้มาม่าพี่น้อง <laughs> เพื่อนนะเพื่อนนะโชว์ อ่ำเอ
แม่จ๋า
้ย ของหมักเพิ่น
เรียกแม่จ๋าสิแม่จ๋าพ่อจ๋า
แม่เพิ่นก็หาต้มไข่มาให้พี่น้อง
พ่อจ๋าแม่จ๋าเรียกพ่อจ๋าแม่จ๋าก่อน
ได้ต้มไข่นึ่งข้าวเหนียวร้อน
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ๆอืมเพิ่นก็เตรียมให้ลูกเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็บอกพ่อมาป้อนเพิ่นก็ไปหาถูเรือนถูซานเฮ็ดหยังแล้ว
โอ้ย
กินกาฟงกาแฟ ส่วนพ่อลงไปเอาถ้วยเพราะว่า ข้อยมองในแง่ว่าเอาใส่ของมันน่ะจอกหลอกกันของมันน่ะ มันร้อนบ่เซาเป็นแหมพี่น้อง มันร้อนตลอดมันบ่เซาร้อนเป็นข้อยก็เลยไปเอาถ้วยมา ถ้วยมันสิระบายความร้อนได้ดีกว่า เพิ่นว่าโอ้ไม่ใช่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมือเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เอาออกพ่อก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามันร้อนลูกแล้วก็เสียดายน้ำน้ำนี่ต้องเทลงให้หมดเด้พี่น้อง <laughs> น้ำแม่นบ่น่ะ อืม
อร่อยไหมคะ
คันบ่มีน้ำมันก็บ่เอาเด้มันต้องแปดน้ำมันก็กินบัดทีนี้
อร่อยไหมลูก อืม ไปหอมแก้มหน่อยอืมน่ารักจังเลย
ของมักเพิ่นน่ะพ่อก็จะมาป้อนไข่เพิ่นบัดทีนี้
โอ้หอมเลย ขอหอมหน่อยค่ะ
ว่าร้อนเพิ่นว่าเมื่อกี้พี่น้อง
เอาเขาพูดหน่อยดี
อ่ำ ส่วนพ่อก็ไปเมียนนั่นเมียนนี่แล้วก็ เอาอิหยังไปไว้ ตอนนี้ก็เบิ่งน้องมาหน้าไปพี่น้องมันมาแล้วบัดนี้ มาแล้วก็เลื่อนกล้อง ให้ได้พอดีระดับ ย่างไปใส่อีกผู้พุ่นน่ะ กินลูกกิน อืม อืมปัดโต๊ะปัดตัง เก้าอี้ก็ว่าไปพี่น้อง หาบาทสิป้อนกันเด้บาท
อร่อยไหมลูก
คันบ่ป้อนก็จะกินแต่มาม่าก็อยากให้กินข้าวนำพี่น้องเอ้ย
แก้ม ในหูเห็นไหมแม่จะสอนอันนี้หู
กินแต่มาม่าครับบ่อยากให้กินแต่มาม่า
ผม
สวัสดีครับ
คิ้ว ตา จมูกปาก
<laughs> วันนี้เป็นว่าพากันเปื้อนมาใส่ให้ได้บัดนี้
แขน
แม่เพิ่นว่าคือบ่ใส่ผ้ากันเปื้อนตอนนี้ก็เป่าให้มันร้อนเห็นบ่พี่น้องมันควรเนี่ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ้ายมันน่ะ
แขนผม
แม่เพิ่นว่าให้เอาผ้ากันเปื้อนมาใส่ จะบ่เหี่ยใส่ชุดงาม พ่อกระเป๋าให้นำมันร้อนพี่น้องเอ้ย มันบ่มันก็เหี่ยใส่เสื้อผ้าเพิ่นเพราะว่ามันเจ็บกินเลยบ่ได้ตกพื้น ว่าน
ไหนมือไหนขาไหนตีนอยู่ไหนตีน
ใส่ผ้ากันเปื้อนพร้อมเด้บัดทีนี้
ตีนไหนตีนอยู่ไหน
ที่แรกใส่เข้าไป
ขาอยู่ไหนเท้าเท้าไม่ใช่เท้าลูกนะ
<laughs> ที่แรกใส่เข้าไปเพิ่นบ่พอใจเพิ่นบ่ถือ
ใส่รองเท้า
<laughs> เออเอาใส่ไหมใส่ไหม
มือมือ
อืม
อ่ะนับก่อนนับอ่ะนับ
เพราะว่าตาข้าเว้ากับแม่นะ อันมือใส่ให้ลูกแต่ตาไปเว้ากับแม่เพิ่น
นับมีกี่นิ้ว อันนี้ก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้ว
เอาใส่เข้าไปบัดนี้
นิ้วก้อย
อืม
อันไหนพูดสิ นิ้วก้อย
ทางข้างตอนพ่ออัดเสียงนี่แม่เพิ่นก็เว้า
ตีน นิ้วก้อย
กับลูกเพิ่นไปนำเด้อพี่น้องอ่าน
นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วโป้
กิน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 
นิ้วโป้
อ่านโชว์
นิ้วโป้ค่ะ
เป่าเข่าให้เพิ่นก็มันฮ้อนพี่น้อง
อร่อยนะคะ แซ่บไหม
นี่พี่น้องส่วนมากเพิ่นก็
อร่อยไหมลูก
ยำแต่ไข่เหลียงให้เพิ่นละไข่แดง
เอาละ I love you I love you
เพราะว่าไข่ขาวนี่นางบ่กิน
mommy I love you mommy ไหนพูดสิ
หันไปก็เว้ากับแม่เพิ่นไปนำเลยนั่น
I love you mommy ไหนลูก I love you mommy ไหนลูก
เว้ากับแม่เพิ่นไปนำ
ไหนลูก Oh no ไหนพูดยังไง Oh no ฮะ Oh my god ทำไง my god มันความหมายคืออะไร my god มันไม่เข้าใจ
อืม นั่น เด็กน้อยเนาะกินไปนำก็จักนับหยังไปนำละหนึ่งสองสามอยู่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่หั่นล่ะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบนับฮอดยี่สิบพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ลมลูก เออเยอะ
อ่ำ พ่อก็อยากให้กินข้าวไปนำ
ตีกันนาน
พี่น้องก็สิว่าเห็นน้องกินแต่มาม่ากับไข่ ก็ของมักเพิ่นพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใด
ก็ไม่ได้กินทุกวัน
แต่บ่ได้กินคุมื้อเด้
ส่วนมากก็กินไข่
สามมื้อกินเที่ยเอาเด้อพี่น้อง กินมาม่าด้วย ลืมแล้วเลย
กินข้าวได้กินข้าว
เนี่ยมันกินกาแฟ อืม อืม เสียงกระดิ่งข้องมั่วอยู่ใส่พี่น้อง อืม <laughs> เสียงคนกาแฟกันว่าเสียงกระดิ่งข้องมั่วไว้
น้ำมามาเอาน้ำร้อนผสมน้ำเย็น เอาน้ำอุ่นเด้อห่ามกินน้ำเย็นเด็ดขาดมานาน
อันนี้เริ่มกินข้าวกินอะไรเยอะ ต้องดูหินด้วยนะพี่น้องนะ แต่ละ อืม อืม
อ๋อ